อันนี้เป็นการต่อตรงเหล็กฉากนะครับ ตรงนี้ นะครับก็คือ เกิดกรณี การเชื่อมแล้วมีการกลับด้านเกิดขึ้นนะครับ เราต้องมีการเชื่อมแล้วก็เพิ่มแนว นี่ นะครับ ตรงจุดนี้ นะเพิ่ม แนว และการบาก ในลักษณะแบบนี้ นะครับ ตามตัวอย่าง เชื่อมทั้งสองด้านเลย จะเพิ่มความแข็งแรง กับการใช้งานมากยิ่งขึ้น อันนี้มาดู การต่อเหล็กฉากนะครับ แล้วก็เพิ่มความหนาตรงนี้ นะครับ เหล็กฉากกลับด้าน นะครับ แล้วก็บาก 45 เฉียง 45 องศา ครับตรงนี้ เฉียง 45 องศาเพื่อที่จะ รองรับแรง นะเพื่อที่จะใช้พื้นที่ ที่ให้มัน การหลอมละลายแล้วก็การเชื่อมยึดติดให้เกิดความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยว เรามาดูขั้นตอนวิธีเชื่อมนะครับ เชื่อมรับแรง แท็กจุด แนวต่อแล้วให้ตรงนะครับ อันนี้คือ สร้าง ปีกนะคือตรงบริเวณนี้นะครับ ก็คือ ตรงนี้ไป นะครับ แล้วก็ ทำการเชื่อม นะครับ ก็คือเชื่อม จากจุดนี้ นะครับ เพิ่มความแข็งแรง นะครับ จากจุดนี้ นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็มาแท็ก3จุดนะครับ แล้วก็ มาจัด ว่า มันได้มุมได้องศาไหม นะครับ ก็เดี๋ยวเชื่อม แท็กก่อน แล้วก็เคาะ แล้วก็จุดที่2เราก็พลิกมา ตรงนี้ จุดนี้ นะครับ จุดนี้ มาแท็ก จุดตรงนี้ จุดนี้แท็ก3จุด เคาะ ก็จะได้ประมาณนี้ นะครับ อันนี้คือแท็กไว้ก่อน นะครับ แท็ก แล้วก็มาตกแต่ง ให้มีช่องว่าง นะการหลอมละลายตรงนี้ การหลอมละลายของลวดเชื่อมหลอมละลายซึมลึกไปนี้ให้มีช่องว่างนะถ้าไม่มีก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ ก็ ทำการ เอาหินเจีย มาบากร่องตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวจะบากร่องให้ดู นะครับนิดนึงเพื่อที่ให้น้ำโลหะ ที่เราเชื่อมเนี่ย นะครับน้ำโลหะที่เชื่อมเนี่ย ไหลซึมเข้าไป ด้านใน นะครับ โอเคครับบากเลย เชื่อมจาก ตรงนี้นะครับ จากจุดกึ่งกลางมาตรงปลายนี่เลย เชื่อมยกเชื่อมยกเชื่อมยก อาร์คจากขอบที่มันเยอะกว่าหนากว่าเนี่ยขอบ ยก ยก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  นะครับอันนี้ก็ ตรงกลางเลยปึ๊บแล้วยก ยก นะครับ ดูกัน เชื่อมจากจุดนี้ ยาวมา แล้วก็ เจีย